ถูกอีก สิบสอง ล้าน ลอตเตอรี่ขายไม่หมด พ่อค้าบุญหล่นทับ ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ พ่อค้าลอตเตอรี่กับเมียชาวอุบลราชธานีเป็นเศรษฐีใหม่โดยไม่ตั้งใจ สลากที่รับมาขายเกิดขายไม่หมดแต่กลายเป็นดี มีสองใบเลขตรงกับรางวัลที่หนึ่งรับไป สิบสอง ล้านบาท วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หกสี่ ภายหลังผลการสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หกสี่ ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งชื่อนิตยาป้องภัยโพสต์ภาพชายหญิงวัยกลางคนโพสต์สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หกสี่ หมายเลข เก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ด ถูกรางวัลสองใบรับไป สิบสอง ล้านบาทยินดีด้วยครับ